อ้าวสวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนครชอบเล่าเรื่องนะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาเล่าถึง การทะเลาะวิวาทกันครั้งใหญ่ครั้งหนึ่งนะที่ผมอยู่ในเหตุการณ์ที่สถานวัยหนุ่มกลางแดน2ปี 2552 ปลายๆกลางๆปีนะครับ เรื่องราวมันเป็นแบบนี้นะฮะ คือ ตอนนั้นน่ะแดน2เนี่ยเปรียบเสมือนแดนซามูไรแดนซามูไรหมายความว่า แดน5วัยหนุ่มเป็นแดนความผิดก็จริงแดน2เปรียบเหมือนแดนซามูไรเพราะว่าคนที่เกมทะเลาะวิวาทจากแดน5พวกความผิดพวกเกเรเนี่ยก็จะถูกย้ายมาอยู่รวมอยู่แดน2หมายความว่าสมมติเรามีหลายๆแดนใช่ไหมฮะ มีนักโทษบางแดน1แดน2หรือแดน3แดน4ตีกันแทงกันทะเลาะวิวาทกันถูกจับย้ายโอเคส่วนใหญ่ความผิดพวกเยอะหน่อยอ่ะจะถูกส่งมาอยู่แดน5นะครับแล้วถ้าแดน5เนี่ยพวกความผิดเนี่ยมันทะเลาะตีกันเนี่ยจะส่งไปแดนไหนอ่ะก็ต้องเอากลับมาส่งมาแดน2เหมือนไขว้กันอย่างเงี้ยฮะเหมือนกับส่งกันงั้นแดน2กับแดน5ตอนนั้นเนี่ยเหมือนมีตัวแรงตัวฮอตตัวจี๊ดตัวเจ็บตัวจึงดื้ออะไรเนี่ยเยอะมากที่สุดเลยนะครับและผมเนี่ยอยู่แดน2ในแดน2ตอนนั้นน่ะมีบ้านใหญ่ๆก็มีบ้านลพบุรีก่อนเลยนะฮะบ้านลพบุรีบ้านเจนเทวดาเนี่ยฮะบ้านลพบุรี บ้านปทุมธานีก็จะมีพวกโบ๊ท พวกใครอะโอปาเน่โบ๊ทอะไรเงี้ยนะฮะบัวบุญช่วยอะไรเงี้ยนะนั่นตอนนั้นนะครับแดน2บ้านปทุมบ้านชลบุรีก็จะมีแจ็คเกี้ยงมีเพชรเลไลมีโอชิตอนนั้นอยู่ครบเลยเสร็จแล้วก็มาสายบ้านฝั่งธนก็มีผมพี่บังอูดบังคุดเนตรอะไรจะอยู่นะฮะแล้วก็มีบ้านไหนอะบ้านเขต7นะฮะเขต7มีบ้านเขต7อยู่ประมาณ5บ้านบ้านสปเนี่ยก็มีแต่มีไม่เยอะในยุคแดน2เนี่ยมีไม่เยอะแต่บ้านสปส่วนใหญ่ก็จะผูกกันอยู่กับบ้านพระนครแล้วก็บ้านพระนครนะบ้านพระนครก็ครบเครื่องมวยท็อปมาอยู่2กันหมดละอะไรประมาณนี้ตอนนั้นก็อยู่กันไปนะไม่ได้มีอะไรกันมากมายมันก็จะมีการคอมเมนต์กันบ้างระหว่างบ้านนั้นกับบ้านนี้บ้านใหญ่อะนะบ้านใหญ่เรื่องแบบยาเสพติดเข้ายาแก้ไอเข้าก็แบ่งยอดกันไอ้นั่นได้มากไอ้นี่ได้น้อยยาบ้าเข้าไอ้นี่ได้มากไอ้นี่ได้น้อย ก็จะหึมกันอยู่ระหว่างบ้านพระนครกับบ้านอีกฝั่งหนึ่งนะครับประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยมันมีเหตุการณ์หนึ่งก็คือแดน3เนี่ยมันเกิดการทะเลาะวิวาทครั้งใหญ่ก่อนเลย มันตีกันยกแดนเลยระหว่างบ้านสายกลุ่มบ้านพระนครกับบ้านฝั่งหนึ่งเขาทะเลาะกันแบบเขาว่า2วันเลยนะฮะ2วันเลยคือวันแรกเนี่ยทะเลาะตีกันไปปุ้งปุ้งปุ้งเสร็จแล้ววันที่2นี่มีการแก้กันวุ้งตอนนี้เจ้าที่ก็เลยจับย้ายทีเนี่ยย้ายจำนวนเยอะเลยจำนวนเยอะหมายความว่า50-60 คนเลยนะฮะ ก็คือเอาบ้านฝั่งของกลุ่มบ้านฝั่งบ้านพระนครเนี่ยออกมาเลย50กว่าคนก็กระจายไปเลยสมมติแดน50คนแดน10คนแดน60คนแดน40คนแดน20คนกระจายออกมาก่อนเลยกลุ่มหนึ่งกลุ่มที่ตัวมีปัญหาตัวแรงๆเนี่ยเอาออกมาก่อนเพื่อจะให้บ้านกลุ่มที่มีปัญหาอยู่อีกบ้านหนึ่งจะได้ไม่ต้องแก้กันคือระงับเหตุไว้ก่อนเอาตัวที่มีสร้างปัญหาออกมาก่อน เสร็จแล้วมันมีอยู่10คนเนี่ยมันถูกย้ายเข้ามาที่แดน2นะครับก็เป็นสายบ้าน บ้านผมเนี่ยสายบ้านพระนครเข้ามานี่แหละมันก็จะมีใน10คนนี้มันก็จะมีเด็กสปเด็กบางซื่อเด็กห้วยขวางดินแดงก็คือสายพวกนี้เข้ามา10คนก็เข้ามาเสร็จเจ้าที่ก็ล็อก10คนนี้ขึ้นไป เขาเรียกว่าอะไรไประงับเหตุก่อนบนซอยนะฮะไปขังบนซอยเลยซอยห้องละ1คน2คนเพราะเจ้าที่ถามไงว่าเฮ้ยพวกคุณมีเรื่องใครมาเจ้าที่ก็รู้แล้วเฮ้ยมีเรื่องกับบ้านฝั่งโจทย์โอ้โหแล้วแดน2บ้านฝั่งโจทย์เขาเนี่ยรอฮึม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 เลยนะฮะเจ้าที่ก็กลัวมีเรื่องก็เอา10คนไปขังซอยก่อน ขังซอยปุ๊บวิธีการขังซอยก็ต้องไปขังซอยที่มันมีฝั่งบ้านพวกเขาอยู่ถ้าไปขังอยู่ฝั่งบ้านโจทย์ก็งานเข้าเลยเรียบร้อยนะฮะก็ฝังไป เสร็จแล้วก็ ขังดูลาดราวสักพักพอผ่านไปมาสักอาทิตย์หนึ่งเนี่ยเขาก็ให้คนเหล่านี้ที่10คนเนี่ยที่มีปัญหาลงมาฝึกกลางสนามลงมาฝึกไอ้ช่วงที่10วันเนี่ยที่เขาถูกขังอยู่เนี่ย ฝั่งบ้านอีกบ้านหนึ่งเนี่ยเขาตามเรื่อง หมายความว่า ไอ้10คนเนี่ยมันไปทะเลาะกับฝั่งบ้านเขามานะฮะและทางฝั่งบ้านเขาเนี่ยก็มีการตีธงเขียนจดหมายน้อยให้กลุ่มบ้านของเขาที่อยู่แดน2เนี่ยตามเรื่องเก็บยอดนะครับตามเรื่องเก็บยอดก็มีการพูดคุยกันเขาก็มาตามเรื่องกันเราก็แบบโอเคเดี๋ยวก่อนนะเดี๋ยวรอมันละกันพวกมันลงมาแล้วค่อยคุยกันแล้วก็เฉยๆกันไปเรื่อยเพื่อจะ ยังคุยกันไม่ให้รู้เรื่องฮะว่าจะให้เก็บหรือไม่ให้เก็บหรือยังไงก็คือจะรอเจ้าตัวทั้งหมด10คนเนี่ยลงมาก่อนเพราะเราเนี่ยกลุ่มบ้านผมเนี่ยหลายๆคนเพื่อนผมตัวอะไรเนี่ยเรายังไม่ได้เจอคนพวกนี้เลย10คนเนี่ยคือแค่วิ่งผ่านส่งอาหารให้หน้าแต่ยังไม่เคยได้นั่งคุยกันเลยนะฮะ จนผ่านไปมาสัก10กว่าวันเนี่ยคนกลุ่มนี้ก็ลงซอยมาเสร็จเราก็มีการนั่งคุยไอ้คนกลุ่มนี้ก็บอกว่าไม่ยอม ยอมไม่ได้ เก็บยอดอะไรยอมไม่ได้เราบอกว่าถ้าไม่ยอมใช่ไหมไม่ยอมพวกเราก็โอเคลุยเป็นในทิศทางเดียวกันว่าถ้ามีปัญหาอะไรเนี่ยเราก็จะไม่ทิ้งกันมีเรื่องก็คือมีเรื่องประมาณนี้นะเสร็จแล้วทางกลุ่มบ้านฝั่งตรงข้ามเนี่ยที่เขามาตามเนี่ยเขาก็มาตามอีกถามว่าจะเอายังไง จะยอมไหมหรือจะนุ่นหรือจะนี่ตามไปตามมาจนวันนั้นน่ะน่าจะเป็นวันศุกร์ถ้าผมจำไม่ผิดนะน่าจะเป็นวันศุกร์ช่วงเช้าเนี่ยเขามาตามซ้ำสองหรือไอ้วันพฤหัสผู้ผิดวันพฤหัสเขามาตามซ้ำสองมันตามจริงจังแล้ว จนกลุ่มบ้านผมเนี่ย หลายๆคนเพื่อนผมนั้นไม่ใช่ผมนะก็ปฏิเสธเลยแล้วก็พูดแบบเด็ดขาดเลยว่าโอเคไม่ให้มีการเก็บยอดกันอ้าวมันหมายความว่าอะไรถ้าไม่ให้มีการเก็บยอดกันก็มี2อย่าง1รอพวกเขามาเปิดเรา2พวกเราจะไปเปิดเขามีอยู่แค่2อย่างเท่านั้นเอง แต่ว่าในระหว่าง2อย่างเนี้ยมันจะมีช่องว่างดูอาการเข้าใจไหมฮะหมายความว่าเราบอกว่าไม่ให้เก็บยอดถ้าฝั่งพวกเขาไม่ยอมเนี่ยพวกเขาจะตามยกพวกมาเล่นเราเลยมาเปิดกันเลยหรือเราปฏิเสธไปแล้วเราอาจจะยกพวกไปเล่นเขาเลยก็ได้แต่ว่ามันจะมีช่วงระยะเวลาหนึ่งรอก่อน 2-3 วันดูสถานการณ์ถ้าพวกเขานิ่งนิ่งไปนิ่งไปก็ถือว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นเราก็รู้ว่าเราไม่ให้เขามันก็กลายเป็นเหมือนกับเป็นแผลหมางใจกันไปก่อนแต่ยังไม่ถึงกับตีกันในใจคิดแบบนั้น พอคุยกันวันพฤหัสเนี่ย เช้าวันศุกร์เนี่ย มีคนฝั่งบ้านเขาเนี่ยประมาณสัก 2-3 คนเนี่ยขึ้นมาบนซอย ขึ้นมาไม่ใช่ขึ้นมาซอยขึ้นมาที่ห้องที่ ไอ้คน10คนเนี้ยมันมีอยู่2คนเนี่ยนอนอยู่ในห้องเพื่อนผมพอดีนะและเพื่อนผมเนี่ยก็อยู่ในห้องคนคนนั้นเนี่ยเขาชี้เหมือนกับชี้เข้าไปว่าเดี๋ยวลงมาเจอกันอะไรประมาณเนี้ยลงมาเดี๋ยวเจอกันอะไรอย่างเงี้ยฮะ เท่านั้นแหละฮะเป็นเรื่องเลยฮะเพื่อนผมคนนี้นะตัวแรงคนนี้เขาฟังแล้วเขารับไม่ได้โอ้เขาบอกว่า มันมาถึงหน้าซอยเลยถ้าไม่พูดเนี่ยไม่มีปัญหานะฮะก็คืออาจจะแบบว่ารอและเคลียร์กันไปแต่พูดอย่างนั้นเสร็จเนี่ยมันก็ต้องมีเรื่อง เพื่อนผมคนนี้ก็ลงมาเลยฮะแล้วลงมาพูดคุยยังไม่มีเรื่องนะก็พูดคุยกับพวกเราก่อนรวมพลว่าเฮ้ยมันเป็นอย่างนี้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 เดี๋ยววันนี้ จัดเลยโอเค ในยุควัยหนุ่มยุคของผมตอนนั้นนะครับที่แผลนี่มีเรื่องเนี่ย เพื่อนผมตัดสินใจเนี่ยว่ายังไงก็มีเรื่องเดี๋ยวจะเปิดเขานะฮะประมาณนี้ ถ้า วัยหนุ่มยุคนี้ยุคที่ผมพูดอยู่เนี่ยยุคของผมที่มีเรื่องเนี่ยถ้าเราเอาเสื้อทหารมาใส่ เราเอารองเท้า Converse เท่ๆมาใส่เหมือนทำตัวเป็นเหมือนนักรบอะเหมือนสมัยวัยหนุ่มยุคสมัยก่อนนะเราจะไม่ได้ตีใครเลยและเราจะถูกเจ้าที่ตีตายเลยเพราะอะไรไหมฮะเขามองแล้วเขาก็รู้แล้วว่ามันผิดปกติเรามาใส่เสื้อทหารนู่นนี่นั่นฝั่งโจทก์มองเราเขาจะไม่รู้เหรอฮะเขาก็ต้องเตรียมของรอเราสิครับนี่มันเป็นแบบนี้แล้วก็ ไม่สามารถที่จะตีได้เลยถ้าเราทำแบบนั้นงั้นเพื่อนผมเนี่ยฉลาดมากและอีกอย่างในยุคนั้นน่ะบ้านพระนครน่ะมีปัญหาเนื่องจากกลุ่มบ้านฝั่งโจทก์เนี่ยเขามีลูกพี่เป็นเจ้าหน้าที่ผมเนี่ยถูกจี้อยู่หลายครั้งเนื่องจากผมเป็นคนที่เดินอยู่ในแดน2และเหมือนกับปี๊ดปาร์ในยุคนั้นนะปี๊ดปาร์และผมเนี่ยก็รู้สึกว่าทำตัวเข้าตาฝั่งบ้านอื่นค่อนข้างเยอะนะผมเลยจำเป็นต้องพกเหล็กตอนนั้นนะผมก็พกเหล็กประมาณสั้นๆแค่นี้นะฮะพกเอาไว้ในกางเกงในเราจะใส่กางเกงในกันนะไม่เจเพก็ลอโซ่นึกภาพตามนะในคุกมันมีเบิกอยู่2อย่าง เสร็จแล้วใส่กางเกงจับหมูเราก็จะเอาเหล็กเนี่ยใส่เข้าไปในกางเกงในผมเนี่ยจะใส่เกงเอาเหล็กใส่ไว้ในกางเกงในเวลาผมเดินลงข้างล่างหรือเดินไปไหนเพราะผมใส่ตัวตลอดเวลา ผมเดินเล่นตะกร้อผมใส่ตัวผมจะพกเหล็กไว้ตลอดถ้ามีใครมาทำร้ายผมเนี่ยผมคิดว่าผมสามารถเอาเหล็กเนี่ยสวนเขาได้เข้าใจใช่ไหมฮะอย่างน้อยไม่โดนฟรีสมมติมีคน3คนมาลุมแทงผมหรือมาลุมต่อยผมอย่างน้อยผมมีของเนี่ยผมจะได้หยิบมาสู้เขาได้ผมคิดแบบนี้ในวิถีคนคุกตอนนั้นนะฮะแต่ผมเนี่ยเอะใจบางอย่างว่าเอ๊ะเหมือนฝั่งบ้านคนที่หมั่นไส้ผมมารู้แล้วไอ้นี่ อยากจะเล่นงานผมนะวันนั้นน่ะก่อนที่จะมีเรื่องวันนั้นน่ะผมเนี่ยเดินเข้ากองงานชั้น2เดินเข้าไปเสร็จไปหาเด็กบ้านแล้วผมก็หยิบเหล็กกับฝากเด็กบ้านเสร็จแล้วผมก็เดินออกมาตัวเปล่าเรียบร้อยเลยฮะเจ้าหน้าที่ชื่อนายวรวิทย์เรียกผมเลยเขานั่งรออยู่หน้า กองงาน2เลยลางมานี่ ถอนเกงใน ผมรู้เลยฮะว่า กลุ่มบ้านฝั่งโจรเนี่ยเขาคอยจ้องผมอยู่และเขาก็จี้เจ้าหน้าที่เลยให้จัดการผมถ้าวันนั้นผมถอดเกงในมาแล้วผมมีเหล็กนะนายวรวิทย์ตีผมตายเลยผมบอกให้ผมเข้าตาเขามากผมเลยรู้เลยว่าเฮ้ย ตอนนี้วัยหนุ่มแดน2นี่มันเล่นแบบนี้แล้วเว้ยไอ้พวกโจทย์เราเนี่ยมันไม่กล้าแทงเราแล้วเว้ยนั่นใช้วิธีการแบบนี้เลยบอกเจ้าหน้าที่ว่าเรามีเหล็กบ้างเรามียาเสพติดบ้างเพื่อจะเก็บเราเพื่อจะให้เราย้ายแดนอะไรอย่างเงี้ย ผมก็เลยเริ่มระวังไม่ได้พกเหล็กอะไรจนเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นพอเหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นเพื่อนผมรู้แล้วเพื่อนผมคนนี้นะฮะเขาบอกว่าเราทำแบบนั้นไม่ได้เพราะเราจะโดนเจ้าหน้าที่จู่โจมนะครับ งั้นเขาทำไงรู้ไหมฮะเขาก็รอเลยฮะอยู่กองงานชั้น2เรากะว่าตอนเลิกจากกองงานชั้น2ลงมาประมาณบ่าย 2 โมงครึ่งถึงจะมีเรื่อง กองงานชั้น2เนี่ยเป็นกองงานที่พับถุงกระดาษนึกภาพตามนะพับถุงกระดาษก็ถุงหูหิ้วเนี่ยฮะเหมือนถุงแข็งเนี่ย เพื่อนผมคนนี้ก็เตรียมทีมเรียบร้อยเลยนะพวกเราอยู่ทั้งหมด 6-7 คนทั้งหมด 6-7 คนเนี่ยนั่งกินอยู่ในกองงานชั้น2คือเป็นมือเสียบมือเสียบหมายความว่า 6-7 คนเนี่ยคือมือแทงนะฮะคือเราวางแผนกันแล้วว่าลงไปเนี่ยคนหนึ่งไปดัก2คนไปดักฝั่งไหน2คนไปดักฝั่งไหนนี่คือเพื่อนผมคนนี้เป็นคนวางแผนหมดนะและเพื่อนผมคนนี้จะเป็นคนเปิดนะครับพอมาถึงผมก็บอกหลังผมใส่ตัวอยู่ เขาบอกว่าหลังไม่ต้องยุ่งแรงสิ้น แล้วเวลาเขาเปิดกันเนี่ยทะเลาะวิวาทกันเนี่ยหลังลงจากชั้นลอยไปหลอกข้างล่างเพราะหลังใส่ตัวอยู่ตอนนั้นผมใส่ตัวคนเดียวในแดนเลยนะฮะใส่ตัวข้อใหญ่เขาบอกว่าถ้าเกิดมีอะไรมาเนี่ยมันหึมหึมเนี่ยมันลุมหลังเนี่ยหรือว่าหลังวิ่งแล้วหกล้มใส่ตัวเนี่ยหลังอาจจะถูกทุบหรือถูกแทงตายก็ได้งั้นหลังใส่ตัวเนี่ยหลังจะสู้คนไม่ได้หลังลงไปรอข้างล่างเพื่อนผมบอกผมแบบนี้แต่ผมก็เงียบนะเงียบเสร็จแล้วเพื่อนผมก็เอาเหล็กมาทั้งหมด 5-6 ตัวเนี่ยฮะใส่ในถุงกระดาษ ใส่ถุงกระดาษคือเหล็กเนี่ยมีเจ้าของหมดแล้วมือไหนมือไหนเป็นคนเซฟเนี่ยเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่ได้เพราะเพื่อนคนนี้เขารักผมเขาไม่อยากให้ผมไปยุ่ง จนมาถึงตอนเย็นเลยปึ้งเป่าลงจาก กองงานมาเสร็จก็คือการเข้าไปอาบน้ำชั่วโมงนั้นแหละฮะเพื่อนผมจัดการชั่วโมงนั้นตอนไปอาบน้ำเพื่อนผมเนี่ยทำไงรู้ไหมฮะกับทีมงานบ้านปทุมทั้งหลายเนี่ยมือเสียบทั้งหลายเลยเนี่ย พวกเราใส่กางเกงจับหมูอย่างเดียวตัวเดียวรองเท้าไม่ใส่ เสื้อเนี่ยเราก็ถอดนะเหลือแต่เนื้อตัวเปล่าๆให้ฝั่งบ้านโจทย์เนี่ยมองพวกเราเหมือนกับพวกเราไม่มีอะไรเหมือนคนปกติแกเลยไปอาบน้ำส่วนในมือซ้ายของเพื่อนผมถือถุงกระดาษ ห่อกลมๆถุงกระดาษเป็นเรื่องปกติที่บางคนเนี่ยจะเอาถุงกระดาษเนี่ยไปเซฟข้าว ในเรือนจำวัยหนุ่มแดน2เนี่ยมันจะมีการใช้ถุงกระดาษพวกนี้แล้วไปตักข้าวหลวงฮะใส่เซฟเด็กหลายๆคนก็จะถือแบบนี้กันหรือว่าในถุงกระดาษอาจจะมีมาม่าปลากระป๋องมีนมเป็นไปได้งั้นฝั่งบ้านกลุ่มโจรเนี่ยเขาไม่ได้เอะใจนะฮะเขาก็มองมาไม่ได้เอะใจ เพื่อนผมเนี่ยถอดเสื้อเดินลงมาเลยฮะ เดินมาถึงหน้าบล็อกน้ำเสร็จปุ๊บเนี่ย ก็แจกเหล็กเลย แจกเหล็กปุ๊บพอแจกเหล็กเสร็จผมยืนอยู่ใช่ไหมเขากระซิบผมไปทีบอกลังลงไปแต่ผมไม่ลงผมหันไปถึงปุ๊บเขาแค่พูดว่าลังลงไปแต่ผมไม่ลงเขาวิ่งไปเลยฮะ เพื่อนผมคนนี้วิ่งเข้าไปเลยฮะวิ่งไปหาไอ้คนคนนั้นนะฮะที่อยู่ฝั่งบ้านโจทย์ที่เขามีคนชี้ในซอยฮะชี้มาในซอยว่าเดี๋ยวลงไปเจอกันนะเพื่อนผมก็ชักเหล็กได้ก็แทงเข้าไปที่ปากเลยครับปึ้งเข้าไปเลยฮะปึ๊บ คนคนนั้นเนี่ยพอโดนเข้าไปที่ปึ้งก็กระโดดลงเลยฮะกระโดดลงจากชั้นลอยกลุ่มบ้านฝั่งโจทย์ ประมาณสัก 10-20 คนก็กระโดดเลยฮะวิ่งแตกแล้วก็กลุ่มเพื่อนผมอีก 4-5 คนพวกนั้นน่ะก็เอาเหล็กไปไล่แทงกันเลยบางคนก็ไปดักที่หัวทางวิ่งลงบันไดบางคนไปดักโน่นตอนนี้มันเกิดการแทงกันใหญ่โตเลยแทงกันตุ้งตุ้งตุ้งแล้วก็ตีกันตอนนี้มันกลายเป็นการตีกันจากจำนวนคนหมู่มากแล้ว จนไม่รู้ใครเป็นใครเลยที่น่าตลกคือไอ้10 คนนะ1 ใน 10 คนคนนั้นน่ะเขาเพิ่งย้ายมาเขาก็ไม่รู้เลยนะฮะว่าบ้านพระนครบ้านของเขาเนี่ยมีใครบ้าง มันมีเด็กบ้านพระนครวิ่งสวนเข้ามาเขาเอาเหล็กจะแทงคนนั้นเลยแต่ดีนะมันเข้าไปประมาณเซนหนึ่งไอ้ห่าที่ไหนได้แทงเด็กบ้านตัวเองพวกเขาก็ไม่รู้นะฮะแต่เนี่ยพอมันตีกันฮึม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 ตีกันเสร็จแล้วคนกระโดดลงมาปุ๊บเนี่ยก็ต้องเกิดการระงับเหตุใช่ไหมพวกเราเนี่ยที่ทะเลาะวิวาทกันเสร็จเนี่ยเราก็แทงแทงแทงเสร็จปุ๊บแบบเพื่อนผมก็วิ่งมาล่าผมเลยพวกเราก็วิ่งลงมาจากชั้นลอยลงมากลางสนามหมดเลยกลุ่มบ้านฝั่งพวกผมเนี่ยก็มานอนอยู่กลางสนามหมดเลยประมาณสัก 50-60 คนได้นอนส่วนฝั่งบ้านโจทก์ก็ถูกเอาลงมานะฮะลงมานอนอยู่กลางสนามดูอีกฝั่งหนึ่งคนเจ็บก็ถูกส่งไป สถานพยาบาลไปแดนพบนะครับคนที่ถูกแทงนะไปที่แดนพบ แต่ว่ามันแทงลักษณะแบบนี้มันแทงเข้าไม่เยอะเข้าประมาณสักเซนหนึ่ง ฉลับบ้างอะไรบ้างมันไม่ได้เหมือนกับสมัยก่อนในการล็อกแล้วก็เหมือนแทงกันให้ตายใช่ไหมอันนี้เหมือนกับแทงกันลักษณะแบบนี้มันก็เข้าคนเล็กๆน้อยๆคนที่ถูกแทงเนี่ยก็ออกไปแดนสถานพยาบาลแป๊บเดียวเองนะประมาณสัก10 นาทีมั้งก็เหมือนปะเขาเรียกว่าอะไรปะผ้ากงผ้าก๊อซอะไรเนี่ยกลับเข้ามา ส่วนฝั่งบ้านผมเนี่ยพอลงมากันเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเหลือผมใส่ตัวคนเดียวนั่งอยู่หัวแถวใช่ไหมฮะเจ้าหน้าที่คนหนึ่งรองผบ.แดนเขาก็ตะโกนเรียกผมเลยไอ้หรั่งมึงอีกแล้วใช่ไหมเขาก็คว้าไม้มาเลยฮะเดินปีในกลางสนามมาหาผมเลยฮะแล้วเขาก็ตีผมเลยฮะตีหัวปุ้งปังปุ้งปังตีปุ้งปุ้งปุ้งกลางสนามเลยตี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 จนผมเนี่ย เจ็บคองอเข่าใส่ตัวหมดแล้วนะไม่ไหวแล้วแล้วเจ้าที่คนนี้ก็บอกว่าเป็นเพราะมึงมึงแน่นอนบ้านมึงไอ้หรั่งมึงสร้างปัญหาเยอะก็ตีผมแล้วก็ ไปเสร็จเจ้าที่ก็ลงมาเลยฮะไล่ลงมาเก็บยอด เจ้าที่ก็ตีเพื่อนผมกันเลยฮะตัวเปิดคนนี้ตึ้มตึ้ม ใครเป็นคนแทงคือเจ้าที่คนที่ตีเพื่อนผมคนนี้เขาเห็นเพื่อนผมคนนี้เป็นคนแทงคนแรกแต่เพื่อนผมไม่รับบอกไม่ใช่ผม เสร็จแล้วเนี่ยอีกคนนึงอ่ะยกมือรับแทนเพื่อนผมเลยก็คือใครรู้ไหมฮะตะวันใจดีโบ๊ทเนี่ยยกมือรับเลยผมเป็นคนแทงครับเจ้าที่ก็เลยหันไปเลยไปตีเจ้าโบ๊ทเลยตึ้มตึ้มตึ้มตีแขนตีตีจนแขนโบ๊ทเนี่ยเกือบหักฮะบิดอย่างนี้เลยนะเกือบหักบิดเลย เสร็จแล้วไงต่อรู้ไหมฮะ เขาก็ไปเรียกฝั่งนู้นใช่ไหมฮะ ไอ้คนที่ถูกแทงคนแรกคนที่ถูกแทงคนแรกก็ชี้เลยจี้มาที่เพื่อนผมเลยแต่เจ้าที่เนี่ยไม่ตีเพื่อนผมตีเจ้าโบ๊ทอย่างเดียวเลยนะฮะส่วนอีกคนหนึ่งที่เขาถูกแทงเหมือนกันก็ถูกเรียกขึ้นมาถามว่าใครเป็นคนแทงบ้างไอ้คนคนนี้แหละฮะ เขาเห็นหมดเลยว่าใครเป็นคนแทงเขาแต่เขาเนี่ย บอกว่า ไม่เห็นไม่รู้เขาคนนั้นคือเต้บ้า ที่ผมเล่าไป EP ฮะที่ผมเล่าไปก่อนหน้านี้ครับนั่นแหละฮะคือเต้บ้าเนี่ยฮะเป็นคนบอกเองว่าไม่เห็นไม่รู้จำใครไม่ได้จึ๊กโกมากนะฮะหลังจากนั้นมาเนี่ยเต้กับกลุ่มบ้านผมก็ได้ใจกันนะฮะเสร็จแล้วพวกผมเนี่ยก็ถูกตีกันเรียบร้อยแล้วระนาวเลยนะฮะส่วนฝั่งบ้านโจทย์เขาจับขึ้นซอยหมดเลยฝั่งบ้านผมก็ถูกจับขึ้นซอยหมดเลยนะครับพวกเราก็ถูกขึ้นไปบนซอยเสร็จเรียบร้อยเราก็คิดว่าไม่มีอะไรแล้วนอนซอยได้ประมาณ1คืนอีกวันหนึ่งฮะเหมือนข้างล่างมีการแก้กันครับ คนที่ถูกแทงขึ้นมาคือบ้านชลบุรีคือแจ็คเกี้ยงนะแจ็คเกี้ยงนี่ถูกเปิดนะข้างล่างเราได้ยินเสียงเราอยู่บนซอยมันตีกันด้วยกันแบบว่าเหมือนมีอะไรว่าชามคงชามข้าวกระเด็นมุ้งบิ้งมุ้งบิ้งมุ้งบิ้งตีกันนะเว้ยปุ๊บเจ้าที่ก็ระงับเหตุเราได้ยินเสียงตีอ่ะไม้กระบองตีใส่หลังอ่ะบึ้ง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 คือเป็นเรื่องเป็นราวใหญ่โตเรารู้แล้วมีเรื่องข้างล่างแล้วเปิดกันอีกแล้ว เสร็จแล้วเขาก็ขนมาเลยเอาพวกนั้นไปใส่ตัวแล้วก็ขนมาขนทีมบ้านชนขึ้นมาก่อนทีมแจ็คเกี้ยงนะอีกประมาณสัก10 ถึง 20 คนนะมีเพชรเลไลมีแจ็คเกี้ยงมีอะไรขนกันขึ้นมาบนซอยห้องเดียวกับผมเลย ขนขึ้นมาเสร็จปุ๊บเราก็ถามมีอะไรกันบ้างแจ็คก็บอกว่าโดนเปิดเราถามว่าใครเป็นคนเปิดเขาจำไม่ได้มันชุลมุนเนี่ยคือบ้านฝั่งนู้นเขาก็มาแบบเยอะมากเลยไม่รู้ว่าใครเป็นใครที่แทงประมาณนี้และบ้านฝั่งนู้นก็ถูกจับขึ้นซอยอีกนะฮะ เราก็อยู่ที่ซอยกันคนละฝั่งนะฮะซอยในแดนเดียวกันแต่อยู่ซอยคนละฝั่งเพราะยังย้ายไม่ได้เพราะคนมันจำนวนเยอะหมายความว่ามันทะเลาะกันหลักร้อยกว่าคนนะ เจ้าหน้าที่ก็มาระงับเหตุแล้วก็ยังไม่สามารถจะจับใครย้ายไปแดนต่างๆได้ก็ให้ขังซอยไปก่อนนะครับในระหว่างขังซอยคืนแรกก็ผ่านไป พอวันที่2ใช่ไหมฮะหลังจากที่มีเรื่องของแจ็คเกี้ยงที่โดนบ้านชนโดนเปิดขึ้นมาแล้ววันที่3เนี่ยเขาก็จับกลุ่มพวกผมเนี่ยบ้านพระนครเนี่ยแยกไปอีกห้องหนึ่ง แล้วก็ให้กลุ่มบ้านชนเนี่ยอยู่อีกห้องหนึ่งนะครับ งั้นตอนนั้นเหลือชุดผมเนี่ยประมาณสัก13-14 คนคือเจ้าที่จับพวกผมเลย13-14 คนเนี่ยคือถูกหมายหัวมาเลยชื่อแต่ละคน นะว่าเป็นตัวแบบตัวที่เป็นคนตัวแทงมือแรกอะตัวเปิดคนที่เคยจับเหล็กคนที่มีชื่อซาเวียเกเรแบบตัวหัวหมดเลย10 12 13 คนเนี่ยย้ายไปอีกห้องหนึ่งไอ้เราก็เอะใจทำไมย้ายพวกเราออกมาวะ10 กว่าคนเพราะอะไร เหตุการณ์มันเป็นแบบนี้เองฮะ เจ้าหน้าที่คนนั้นเนี่ยเขาเป็นลูกพี่ของกลุ่มบ้านฝั่งนี้ชื่อนายวรวิทย์ เป็นกลุ่มลูกพี่ของบ้านฝั่งโจทย์ผมพอเขาย้ายพวกผมมา10 คนเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็ไม่ทันได้คิดอะไร ข้าวเช้าเนี่ยมันจะมาส่งอยู่ประมาณสักตอน8 โมงประมาณ8 โมงนะ8ครบชาติเสร็จ8 โมงครึ่งซอยเนี่ยจะกินข้าวช้ากว่ากลุ่มคนนักโทษที่อยู่ข้างล่าง พอตอน8 โมงครึ่งเราก็รอกินข้าวอยู่เราได้ยินเสียงกระบองเนี่ยถูกลากมากับ เขาเรียกว่าโครงเหล็กใช่ไหมฮะโครงเหล็กซี่เหล็กห้องขังอ่ะกริ๊งกริ๊งกริ๊งขึ้นมาพอมาถึงหน้าห้องเอ้า นายวรวิทย์ถือกระบองใหญ่ขนาดนี้เลยฮะมายืนรอแล้วบอกว่าเก็บยอด เปิดประตูเสร็จปุ๊บเรียกเพื่อนผมก่อนเลยฮะเรียกเพื่อนผมเรียกเจ้าโบ๊ทออกไปก่อนเลย ออกไปนั่งด้านหน้าเลยไปหน้า ห้องขังซอยแล้วก็ซัดเลยครับปึ้งปึ้งปึ้งตีแบบยับเลยนะทั้งสองคนแล้วเขาก็เดินกลับเข้ามา ไล่พวกผมเลยฮะคนต่อไปก็คือผมเองนะคนที่3ผมก็โดนตีไปปุ้งปังปุ้งปังที่หลังนะโอ้ยสถานเลยก็ไล่ตีทุกคนเลยปุ๊บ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 เสร็จแล้วแกก็เดินออกไปที่หน้าประตูแล้วแกก็บอกว่า เดี๋ยวเจอกันอีกเขาก็ปิดประตูล็อกพวกเราก็นั่งกินข้าวฮะคือของเก่ายังไม่หายเลยเจอของใหม่แล้วเข้าใจไหมโดนเก็บยอดก็ไม่คิดอะไรก็กินข้าวและรักษาแผลกายกันไปพอมาตอนเย็นเนี่ยกินข้าวประมาณบ่าย 2 โมงครึ่ง เสียงกระบองมาอีกแล้วครับแม่งลากกระบองมาอีกแล้วปึ้ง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 มาเปิดประตูอีกเขาเจอเฮ้ย เรียกเพื่อนผมกับเจ้าโบ๊ทออกไปอีก ตอนนี้ตีหนักกว่าเดิมอีกตีใส่หลังอ่ะตุ้มตุ้มตุ้มแล้วเหมือนเตะด้วยเตะเขาที่หน้าพึ่ง ไล่ตีฮะ โบ๊ทกับเพื่อนผมโดนเสร็จปุ๊บเปิดประตูกลับเข้ามาหาผมอีกเข้ามาอีกแล้วเข้ามาตีเราฮะ ไล่ตีผมเลยปึ้งปึ้งตอนนี้เขาตีเนี่ยเขาตีเขาเตะด้วยเขาตีเขาเตะด้วยแล้วผมใส่ตัวใช่ไหมเจ็บมากพอตีผมเสร็จก็ตีเพื่อนผม 6-7 คนที่อยู่นั่นน่ะโดนเก็บยอดหมดรอบบ่ายรอบเย็นโดนอีกแล้ว โอ้โหจนแบบ คือมันไม่ไหวแล้วอ่ะมันเจ็บมากอ่ะโดนเก็บเช้าเย็นนะไม่พอนะแกก็ออกไปเสร็จเรียบร้อยพวกเราก็มารักษาแผลกันนอนกลางคืนใช่ไหมฮะหลังระบมหมดแล้วของเก่าก็ยิงมายังไม่หายเลยของใหม่โดนอีกแล้วเราไม่ทันคิดอะไร เช้ามาอีกแล้วเช้าอีกวันหนึ่งตอน 8:30 เนี่ยเอาข้าวมาให้มันมาอีกแล้วมาเก็บยอดอีกแล้วฮะ ก็เข้ามาถึงก็จัดการเหมือนเดิมเลยฮะปุ้งปัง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 จนตอนเนี้ย พอเขาตีเพื่อนผมกับโบ๊ทเสร็จเรียบร้อยเนี่ยเขาเดินกลับเข้ามาเนี่ยเขามาใส่ตอนนี้เขาใส่หนักเลยใส่ทุกคนอย่างหนักหนักมากเลยฮะพอมาถึงคิวผมเนี่ยเขาก็เตะเข้าที่หน้าผมก่อนเลยปึ้งแล้วเขาก็ตีปึ้งแล้วเขาก็เอาเท้าเนี่ยเหยียบหัวผมเนี่ยฮะแล้วบอกว่าทำไมมึงดื้อจังวะแล้วก็ตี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 ไล่เก็บยอดฮะคนละ3ทีด้วยไม้กระบอง3บวกเตะบวกตบบวกต่อยตีไล่ข้อไล่ไล่ไล่เสร็จแล้วแกก็เดินออกไป แกก็เดินออกไปแล้วแกก็เงียบแล้วก็เดินหายไป ผมและเพื่อนผมหลายๆคนเนี่ย ไม่ไหวแล้วร่างกายไม่ไหวแล้ว วันนั้นนะเป็นวันที่ผมรู้สึกว่า น่าจะเป็นสถานการณ์ในการตัดสินใจที่เสี่ยงตายที่สุดแล้วนะครับ เพื่อนผมคนนี้ก็เลยวางแผนพูดบอกว่า ไม่ให้ตีแล้ว เดี๋ยวถ้าเขาขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนายวรวิทย์ขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งพวกเราจะแหกซอยแล้วเพื่อนผมก็วางแผนเลยว่าเดี๋ยวต้องใช้ผ้าเนี่ยรัดลูกกรงรัดประตูนะแล้วก็ไม่ให้เขาเข้าต่อรองคือไม่ให้เข้าแล้วยอมตายแล้วตายเป็นตายถ้าเราโดนเก็บยอดแบบเนี้ย เรามันก็เหมือนตายทั้งเป็นร่างกายมันรับไม่ได้คืน คนดูนึกภาพออกใช่ไหมฮะหลังพวกเราเขียวหมดผมเนี่ยไม่สามารถลุกขึ้นไปเข้าน้ำเองได้จะต้องถูกหิ้วปีกนะและไม่ใช่แค่ผมนะเพื่อนๆหลายคนยิ่งเพื่อนผมกับเจ้าโบ๊ทเนี่ยคือเดินเหมือนกับคือมันเดินไม่ได้แล้วอ่ะมันจะแทบจะเดินไม่ได้แล้วอ่ะขาก็บวมอย่างนี้เลยนะฮะบวมแบบนี้เลยนะฮะจนพวกเรารู้สึกว่าจะต้องแหกซอยแล้วเราตัดสินใจก็เรียบร้อยแล้วว่า ถ้าเย็นนี้นายคนนี้ขึ้นมาเก็บยอดอีกพวกเราจะแหกซอยยอมมีปัญหาตายเป็นตายตอนนั้นก็เหมือนกับโบ๊ทเขาไม่ได้คิดอะไรอยู่แล้วฮะโทษเขาแบบ 200-300 ปีผมก็หลุดโลกนะเพื่อนผมคนนี้ก็ทนเจ็บไม่ได้ก็ ถึงไหนถึงกันอยู่แล้วทุกคนที่อยู่ในซอย 6-7 คนเนี่ยเราจับมือกันหมดแล้วไอ้10 กว่าคนเนี่ยเราจับมือกันหมดแล้วว่าตายเป็นตาย ขอบคุณพระเจ้าฮะ เจ้าที่คนนั้นไม่ขึ้นมาตอนเย็นไม่ได้ขึ้นมาตอนเย็นนะก็เลยรอดจากการแหกหักซอยเพราะเรารู้อยู่แล้วว่าตอนนั้นน่ะกลุ่มเพื่อนพวกเราเนี่ยพวกแชมป์พวกเราเนี่ยมันอยู่ที่แดน4ขังซอยอยู่เรากะว่าถ้าเราแหกซอยจากแดน2เนี่ยเรามีการทะเลาะวิวาทกับเจ้าที่แหก เขาต้องจับพวกเราเนี่ยย้ายไปแดน4แน่นอนนะประมาณนี้ไปอยู่รวมๆกันไว้อะไรอย่างนี้นะครับแต่เป็นโชคดีมากฮะที่เจ้าที่คนนั้นเนี่ยไม่ได้ขึ้นมาเราก็เลยไม่ได้แหกซอยถ้าแหกซอยวันนั้นนะ โดยกฎของมันเนี่ยเขาสามารถยิงพวกผมทิ้งได้เลยนะครับยิงพวกผมทิ้งได้เลยเพราะว่าพวกผมเนี่ยเขาเรียกว่าอะไรอ่ะการแหกหักซอยมันก็เหมือนการแหกหักคุกแหกหักขังนะครับวันนั้นก็เป็นการตัดสินใจที่รุนแรงมากแต่ว่าก็รอดมาได้นะครับหลังจากนั้นมาเนี่ยผมลงซอยมาเสร็จปุ๊บเนี่ย ผมก็ถูกตาม step ฮะผมก็ไปเอายาบ้าเข้ามาสูบเสร็จแล้วก็ถูกกลุ่มบ้านฝั่งโจทจี้นะครับก็ถูกจับย้ายไปแดน3เลยนะครับอันนี้ก็คือเรื่องราวครั้งใหญ่นะครับอุทาหรณ์สอนใจเรื่องนี้เป็นไงฮะ จิกโกจิกกีความสดเป็นไงสุดท้ายแล้วเวลาเจ้าที่ตีเนี่ย ร้องโอ้ยทุกคนนะฮะผมต้องยอมรับว่าวันนั้นน่ะเพื่อนผมคนนี้คือมือแทงนะเขาแทงจริงๆเลยนะแทงแบบคือคนคนนี้เขาหมายความว่าถ้าเขาไม่ก็คือไม่นะครับถ้าเขาเอาก็คือเอา สถานการณ์ทุกอย่างเนี่ยพวกเราอะเวลาทะเลาะวิวาทกันน่ะมันไม่ใช่พวกเราไปหาเรื่องมันมีเรื่องมาบางทีไม่ใช่เรื่องของพวกเราด้วยซ้ำสังเกตนะคนฟังดูไหมฮะมันเป็นเรื่องของบ้านคนนั้นเป็นบ้านคนนี้ถามจริงๆนะในคน10คนนั้นน่ะ มีอยู่3คนด้วยซ้ำไปที่หนีพวกเราใน10คนที่เราช่วยเขาเนี่ยที่แบบไม่ยอมให้เก็บยอดอ่ะมีอยู่3คนน่ะวันที่เรามีเรื่องเราถูกเจ้าที่ตีอ่ะมัน3ตัวเนี่ยทิ้งเราเลยนะไปแอบอยู่โรงเลี้ยงพวกเราโดนเจ้าที่ตีแทบตายเราไปทะเลาะวิวาทผิดใจกับบ้านฝั่งตรงข้ามกลายเป็นการผูกโจทย์กันแต่ไอ้10คนเนี่ยมีอยู่3คนเนี่ยที่ตอนคุยกันน่ะไม่ทิ้งเอาแน่นอนผมไม่ยอมให้เก็บยอดหรอกครับผมยังไงก็ไม่เสียแต่ถึงเวลาจริงอ่ะหนีอย่างกับหมาไอ้3ตัวเนี้ยผมไม่อยากเอ่ยชื่อนะไอ้3คนเนี้ยเราอุตส่าห์ช่วยกันแล้วเราต้องไปนอนขังซอยกันแบบ 4-5 เดือนโดนเจ้าที่ตีเก็บยอด สุดท้ายแล้วผมบอกว่าในคุกมันไม่มีเพื่อนแท้หรอกครับมันเป็นระบบของการอยู่การทะเลาะวิวาทการทะเลาะกันแทงกันวันนี้เราแทงเขาได้วันหน้าเขาก็แทงเราได้สุดท้ายเราก็สร้างแล้วก็มีโจทย์พอเราย้ายไปแดนอื่นไปเจอกลุ่มบ้านเขาที่มีเยอะกว่าเราก็โดนนะครับในคุกผมจะบอกแบบนี้นะ คุณจะไปด่าคนเลยเฮ้ยเมื่อก่อนคุณเห็นคนนี้วิ่งอยู่เลยคนนั้นวิ่งอยู่เลย ถ้าเขาเดี่ยวๆแล้วเขาวิ่งไงเนี่ยเขาเสียผมบอกให้เลยเสียแน่นอนผมจะบอกให้คุณสังเกตอ่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านไหนก็แล้วแต่ที่คุณไปบอกว่าเขายังวิ่งอยู่เลยคือเขาโดน10 1 20 1คุณวิ่งไหมฮะผมหรั่งพระนครเนี่ยถ้าโดนลุม10 20 คนผมวิ่งคนแรกเลยนะครับผมบอกให้ก่อนเลยนะฮะผมไม่สดอย่างนี้หรอกฮะถูกไหมฮะมีแค่ช่วงเวลาหนึ่งที่ผมเคยไม่หนีคนแล้วไม่หนีเป็นไงฮะผมถูกตีเนี่ยจมูกเบี้ยวนะฮะผมถูกเนี่ยคิ้วแตกสองข้างผมถูกลุมกระทำร้ายจนไปนอนสถานพยาบาลดีนะไม่ตาย พระเจ้ายังปกป้องคุ้มครองผมไว้คือสภาพแบบในวัยหนุ่มเนี่ยถ้าโดนลุมทำร้ายเนี่ยเปอร์เซ็นต์ไม่พิการก็ตายสูงถูกไหมครับงั้นวันนี้ผมสามารถหลุดรอดมาได้เนี่ยมันก็เป็นโชคที่พระเจ้าให้กับผมผมจะบอกว่าเห็นไหมฮะทะเลาะวิวาทกันชักเหล็กตีกันแทงมีแต่ความสูญเสียสุดท้ายแล้วเป็นไงก็มาตายเจ้าหน้าที่ตีเก็บยอดเกือบตายตอนนี้ร้องโอยร้องเอ๋งกันทุกคนนะครับบทเรียนชีวิตนี่ฮะโลกของเรือนจำเนี่ยเป็นโลกของความรุนแรงทะเลาะวิวาทจับเหล็กแทงกันไปแทงกันมาเห็นไหมฮะสุดท้ายก็ไปจบที่เจ้าหน้าที่เป็นจิ๊กโก๋เป็นขาใหญ่ในโลกสี่เหลี่ยมเล็กๆมันน่าภูมิใจตรงไหนเราต้องมาเป็นคนที่มีชีวิตที่สวยงามมีอาชีพการงานที่มั่นคงอยู่ในโลกภายนอกบทเรียนเหล่านี้ฟัง1ได้ความบันเทิง2ฟังต้องได้แง่คิด3ไม่มีซูเปอร์แมน4จะเก่งมาจากไหนก็เสร็จเจ้าหน้าที่ขอบคุณมากครับ